ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่วัดไก่เตี้ยนะครับ วัดไก่เตี้ยตลิ่งชันนะครับ วัดไก่เตี้ย เป็นวัดลาดนะครับ อืม <laughs> เสียงจะดังนิดนึง ไม่แน่ใจว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างนะครับ แต่คาดว่าน่าจะสมัย กรุงธนบุรีครับ ต้น รัตนโกสินทร์นะครับ ครับ อยู่ติดกับถนนบรมราชชนนีครับ ติดกับ เอ่อฝั่งตะวันตกของคลองบางกอกน้อยนะครับ ครับวัดไก่เตี้ยนะครับ วัดกำลังบูรณะสร้างอยู่เป็นวัดที่ไม่ใหญ่นะครับ ดูโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ อุโบสถ งดงามมากแต่มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระ ในอุโบสถกันดีกว่าครับ นี่ครับ อุโบสถงดงามมากครับเนี่ย ไม่ปรากฏหลักฐานนะครับว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างนะครับ อุโบสถ แต่มีประวัติมากมายนะครับ วัดไก่เตี้ย เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระ ในพระอุโบสถกันนะครับ อืม อืม นี่ครับอุโบสถ อืม อืม นี่มีซุ้มเสมานะครับ น่าจะทำใหม่ครับ อืม หาสีทองสวยไปเลย อืม ครับ อืม นะครับ อืม นี่ครับ นี่ด้านด้านหน้าอุโบสถ ประตูปิดไม่แน่ใจว่าอุโบสถปิดหรือเปล่านะครับ ด้านในมี พระพุทธสำริดครับ นะครับ ดูหน้าบันครับมีรูปไก่เตี้ยนะไก่เตี้ยนี่ก็น่าจะเป็นไก่แจ้นะครับ สมัยก่อน เดิมนะครับ เขาเรียกว่าวัดเนินเตี้ย เนินเตี้ย เป็นเนินที่หนีน้ำเดี๋ยวเราเดินไปดู รอบๆอุโบสถกันก่อนครับ ไม่แน่ใจอุโบสถปิดหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับ ด้านหลัง พระอุโบสถครับ อืมฝนจะตกแล้ว นี่ครับ งดงามมาก นี่ครับ นี่ครับมีเจดีย์นะครับ เจ เจดีย์เป็นเจดีย์เก่าโบราณครับ ทรงระฆังนะครับ สวยงามมากครับ อืมนี่ ข้างหลังพระอุโบสถนี่น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือวิหารเก่านะครับ กำลังมีการรื้อ ปฏิบูรณะสังขรณ์ใหม่นะครับเนี่ย ครับ อืม ฝนจะตกนะเนี่ย ครับ มืดมาเลยครับ เออ ครับ มีหอระฆังนะครับ ค่อนข้างเก่า อืม ครับเดี๋ยวเราเดินไปดู จุดอื่นๆกันครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่านะอันนี้ครับ นี่ครับ ด้านนี้ ครับ อืม นี่ครับ แสดงว่าวัดนี้เก่ามากครับเนี่ย ครับ อืม คือการบูรณะซ่อมแซมไป ตามกาลเวลา ครับ อืม ดูเลย ดูโดยรวมรอบๆงดงามครับร่มรื่นครับ <laughs> โดยเฉพาะตอนนี้ ร่มรื่นมากฝนจะตก โอเคครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในอุโบสถกันครับ ไปไหว้หลวงพ่อสำริดไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเรา เข้าไปกราบหลวงพ่อสำริดกันครับ ครับ ดูลวดลาย องค์รับปิดทองปิดกระจก ครับ อืมนี่ครับ งดงามมากครับอย่างเงียบเลย ครับสาธุสาธุ ครับ หลวงพ่อสำริดสิทธิ โชคนะครับ สาธุสาธุ สวยงามมากครับ จิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ งดงามมากครับ จิตรกรรมฝาผนัง น่าจะเกี่ยวเขียนเกี่ยวกับ ธรรมชาติ ชาดก สิบชาติของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ อืม นี่ครับ ดูด้านหลัง องค์พ่อสำริดนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ อืมลงมาโปรด นะครับงดงามมากครับ อืม นี่ครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งครับ สวยงามครับ อืม ดูบานประตูครับ ทรวบานนะครับ สวยงามมาก ต้องขอโทษด้วยนะครับมืดไปนิดนึงเพราะว่าไม่กล้าเปิดไฟในโบสถ์ ครับเดี๋ยวเรามา กราบหลวงพ่อสาธุสาธุ สวยงามมากครับ สาธุสาธุสาธุ นี่ครับ งดงามมาก เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ ไปดูจุดอื่นครับ สวยงามมากครับสาธุ อากาศ ครึ้มๆฝนจะตก นะครับ คาดว่านี่น่าจะเป็นอุโบสถเก่านะครับเนี่ย ครับ แล้วด้านหลังพระอุโบสถไปนั่นก็น่าจะเป็นวิหารเก่าที่กำลังรื้อซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันครับ ฟ้ามืดครึ้มซะแล้ว ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหออะไรนะครับวิหารหออะไรไม่ทราบ ครับ สวยงามมากครับ นะครับ ภายในวัด อืม นี่ครับ มีหลวงพ่อทันใจนะครับ
บ้าวันนี้หนูขึ้นลอยฟ้า
อืม อันนี้มาทำบุญทำบุญกันนะครับตรงนี้ ครับ สวยงามมากครับ อืม มีหลวงปู่ทวด มีพระพิฆเนศ หลวงพ่อทันใจ มีพระปางสมาธิด้วยลงรักอยู่นะ มีพระจีนด้วยครับ อืมนี่มีมี ต้นตะเคียนใหญ่มากครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ นี่ ต้นตะเคียนใหญ่มากเลยครับ ครับ กำลังซ่อมแซมครับนี่ กำลังบูรณะซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆอีกนิดครับ อืม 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 ก็เป็นวัดที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับอยู่ในย่านนี้แต่ว่า ประชาชนก็ เคารพนับถือครับมากราบไหว้ ว่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์ใหม่ ใจดีด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู คลองบางกอกน้อยกัน นี่ อันนี้ก็เป็น ป้าย อีกมุมหนึ่งนะครับ วัดไก่เตี้ยนะ ครับ นี่ฮะ มาดูมุมกว้างๆอีกรอบ ครับ ฝนตกแน่นอนเลย <laughs> นะ ก็มีจุดทำบุญอยู่นะครับ ด้านนั้นก็เป็น จุดที่ทำบุญ ครับเดี๋ยวเราลอง เดินไปดูมีทางเดินไปไหมเอ่ยโอ้มีน้ำท่วม ไปดูริมคลอง อืม นี่ครับ อืม อืม นี่นี่ครับคลองบางกอกน้อยครับเงียบ ครับ ครับ เสียดายภาพ มืดไปหน่อยครับ อันนั้นจะเป็นถนนบรมราชชนนีครับนะมีรถวิ่งอยู่ครับนะ ครับ นี่เป็นศาลาท่าน้ำครับ ศาลาท่าน้ำกำลังซ่อมแซม ครับ นี่ครับ ป้ายวัดไก่เตี้ย ครับ ครับโดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ วัดไก่เตี้ยตลิ่งชันนะครับ วันนี้ ฝนกำลังจะตก ภาพก็อาจจะไม่ค่อยจะสวยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เราขออนุญาตปิดคลิป วัดไก่เตี้ย ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ